ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับมา ชมสวนมะนาวนะครับ เป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะครับ วันนี้ก็กำลังออกลูก นะครับ ออกลูกน่าจะได้ขาย ในช่วงหน้าแล้งพอดีนะครับ ตอนนี้ก็เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ปีพศ 2566 นะครับ ก็คาดว่าน่าจะสักประมาณมีนาเมษาไม่งั้นก็ไม่ก็ทยอยเก็บได้แล้วครับ บางส่วนก็ทยอยออกไป2-3 วันเก็บทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสวน อันนี้ต้นแรกนะครับ ต้นแรก จะมี ต้นที่ดก แล้วก็ต้นที่กำลังออกดอก ก็มีนะครับ นี่นะครับ ดอกนี้ดอกกำลังมานะครับ นี่ครับ ดอกกำลังมาก็จะมี จับบ้างไม่จับบ้าง จับลูกบ้างไม่จับลูกบ้างนะครับ ไม่หล่นไม่ได้บำรุงครับ ช่วงนี้ไม่ได้บำรุง แต่ให้น้ำไปเมื่อ2 วันที่แล้วนี่นะครับ เพิ่งจะให้น้ำไป นะครับ นี่ครับ นี่กำลังเป็นดอก กำลังดอกกำลังมาเยอะเลยนะครับ กำลังเป็นดอกนะครับ นี่ปลูกสักประมาณ 30 กว่าต้นนะครับ อันนี้สวนมะนาวอยู่ข้างหลังสวนนะครับ หลังบ้าน ครับ 30 ต้น ตัวนี้ไม่ได้บำรุงนะครับ ก็ มีแต่กิ่งก้านใบไม่เหลือ หรือเขาจะทิ้งใบไปแล้วนะครับ เริ่มทิ้งใบตายไปบ้างก็มีครับ เจอหนอนลง นะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นลูกอยู่นะครับ ก็ยังมีลูกอยู่ แต่ว่าลูกอาจจะไม่สมบูรณ์ นะครับ นี่ก็ <coughs> ยังเป็นลูกอยู่นะครับ ก็ยังจับลูกอยู่ คือเราไม่ได้บำรุงไม่ได้ใส่ปุ๋ย ก็เลยอาจจะดูโทรมๆไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็ ร่วงหล่นก็มีนะครับ บางปีก็ราคาก็จะสูงนะครับ อย่างเช่นปีที่แล้วนะครับ ราคาก็ ค่อนข้างที่จะสูงตกลูกละ 5 บาทนะครับ ปีนี้ก็เริ่มที่จะขยับขึ้นแล้วนะครับ เดือนที่แล้วผมขาย 2 บาท ลูกละ 2 บาท ครับ ตอนนี้ก็ขยับขึ้นน่าจะ 3 บาทแล้วนะครับ ตามตลาด เมื่อวานเห็น พ่อค้าเขาขายที่ตลาดนะครับ 3 ลูก 10 3 ลูก 10 น่าจะประมาณลูกละ 3 บาทกว่าๆนะครับ นี่ก็ให้น้ำไปนะครับ ติดลูกติดดอก นี่ครับ ติดลูกติดดอก อันนี้ดอก อันนี้ลูก อันนี้ก็จะประมาณ 3-4 ลูกได้ สามลูกนะครับ ตัวนี้ก็กำลังเป็นดอกนะ กำลังเป็นดอกเยอะเลยนะครับ เมื่อเป็นดอกแล้วก็บำรุงน้ำนะครับ ตอนนี้กำลังสั่งขี้วัวไปนะครับ สั่งขี้วัวไปเดี๋ยวจะมาบำรุงสักหน่อย ปลูกพืชหลายชนิด แล้วก็ส่วนมากจะเน้นขี้วัวนะครับ ปุ๋ยเคมีจะไม่เน้นนะครับ ไม่เน้นนะครับ ส่วนแก้วมังกรก็มี แก้วมังกรปลูกไว้กินครับ ปลูกไว้กิน ไม่ได้จำหน่าย แต่ถ้ากินไม่ทันก็เอาแจกจ่ายไปนะครับ แจกจ่ายไปแล้วก็อาจจะแบ่งขายไปบ้างนะครับ อาจจะแบ่งขายไปบ้างนะครับ ก็โซนนี้ก็จะเป็นมัน 5 นาทีนะครับ เป็นปลูกมัน 5 นาทีไว้ นี่ก็แก้วมังกรเนาะ แก้วมังกรตอนนั้นก็สั่งซื้อมาบ้างก็มีนะครับ นี่นะครับ มีคนเอามาให้นะครับ อันนี้เป็นมัน 5 นาที รู้สึกว่าจะก้านแดงๆ นะครับ ก้านสีแดงๆ นะครับ อันนี้แก้วมังกรได้มาจากน้องต้อมนะครับ ที่อยู่เมืองเลยนะครับ ก็ให้มา ให้มานะครับ ทำสวนใหญ่มากเลยนะครับ อยู่ที่เมืองเลยนะครับ สวนใหญ่มาก ส่งขายกันทั่วประเทศ ก็จะมีรถเข้าไปรับนะครับ ก็เลยแวะเข้าไปเล่นด้วย ไปเที่ยวนะครับ ก็เลยแวะเข้าไปเล่นก็ได้มาหนึ่งกระสอบนะครับ ตอนนี้ก็กำลังโตนะครับ กำลังโต นี่ครับ กำลังแตกกิ่งก้านสาขาขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ส่วนอันนี้สั่งซื้อมานะครับ สั่งซื้อมา ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่เป็นสีแดงหรือสีเหลือง ไม่มั่นใจนะครับ ลืมละนะครับ ส่วนนี้ก็ขนุน ขนุนต้นนี้ก็ปลูกแล้วน่าจะ 3 ปีได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มติดลูกแล้วนะครับ ติดลูกเล็กๆ มาแล้วนะครับ ติดลูกมาแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เริ่มมีลูกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เริ่มมีลูกมาแล้วนะครับ นี่จะติดลูกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ ลูกไม่สมบูรณ์ เนื่องจากต้นยังเล็กอยู่นะครับ ต้นนี้จะประมาณ 2 เมตร พื้นดินจากยอด สู่ยอดนะครับน่าจะประมาณนั้น อันนี้ก็เอามาซื้อมาปลูกใหม่ นะครับ ให้ดูมะนาวต่อนะครับ ต้นนี้ก็ ประมาณ5ลูก 5ลูก นะครับ สงสัยน่าจะขยับราคาขึ้นแล้วนะครับตามตลาดขายน่าจะ3 บาทกว่า ผมก็น่าขาย3 บาทก็พอ นะครับ ปีที่แล้วก็ได้ราคาปีก่อนนู้นราคาไม่ได้ราคานะครับเนื่องจาก มะนาวออกสู่ตลาดเยอะ นะครับปีนี้ก็รู้สึกว่าจะน้อย คนก็ เลิกทำบ้าง หรือแปลงสวนมะนาวบ้างนะครับ บางคนก็ บอกว่าไม่ได้ราคาก็เลิก ก็มาทำอย่างอื่นก็รื้อออกทำอย่างอื่น แต่เราก็เก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อน หวังว่าสักวันหนึ่งก็คงจะได้ราคาเนาะ อันนี้เป็นทูนเกล้าเป็นมะนาวทูนเกล้า ทูนเกล้าไหลหรือว่าไหลเมล็ด นะครับ ให้ดูลูกใหม่เนาะ ลูกก็โตนะครับ ไหลเมล็ด นะครับเก็บขายไป กำลังขึ้นมาใหม่นะครับ ลูกเล็กๆนะครับ อันนี้ก็มีลูก เล็กๆติดดอกติดผลใหม่ละ นะครับ ครั้งนี้ให้ดูสวนมะนาวก่อนนะครับ อันนี้คือสวนมะนาว โดยรอบโดยทั่วไปนะครับ เปิดน้ำ ใส่เพื่อเลี้ยง ดอกเลี้ยงต้น โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ